รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีทีเต็มที่เต็มพลัง
ดูนะดูเขาดิห้าสี่สามสอง
โอเคค่ะ
action
ตายแล้วดูสิปล่อยฉันรอตั้งนานทำไมเพิ่งมาไม่ดูเวลาเวลากันบ้างเลยฮะทำอย่างนี้ได้ยังไงไอ้บ้าทุเรศ
เนี่ยอย่างนี้อย่างนี้เลย
ได้ค่ะโอเคค่ะ
ห้าสี่สามสอง action
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วทำอย่างนี้ได้ยังไงฮะรู้ไหมฉันเป็นผู้หญิงอะมาปล่อยฉันรอนานอย่างนี้ได้ยังไง แดดก็ร้อนเนี่ยผิวหนังฉันจะเสียไหมฮะทำไมปล่อยอย่างนี้ทำอย่างนี้ได้ยังไงฮะ
รอเขาภาคด้วย โอ้ยที่รักจ๋า มาด่าพี่ทำไมเราจ้าที่รัก ลูกก็รู้อยู่รถในกรุงเทพมันเป็นยังไงรถมันแยะไฟแดงมันเยอะมันก็ต้องติดเป็นของธรรมดามาด่าพี่ทำไมเตี้ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วอุ้ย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 
โอ้ยเต๋ มันทำไม่ทันเนี่ย เอาแค่ก็พอไม่ต้องให้ถึง ดูน้องมันบ้างเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแล้วตายแล้ว
ก็เยอะ เอานิดเดียวพอเออนิดเดียว
อ๋อโอเค
Action
โอ้ยตายแล้วดูสิมาว่าฉันนี่ฉันมารอเนี่ยก็บุญเท่าไหร่แล้วตอนแรกนะฉันจะไปกับมอเตอร์ไซค์วินเลยด้วยฮะทำอย่างเงี้ยฉันไม่ชอบเข้าใจไหมโอ้ยไอ้บ้า
ดีมาก
โอ้
ตายแล้วตายแล้วทำไมหน้าตาน่ากลัวข นาดนี้โอ้ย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 
โอ้ย
เขาหยุดแล้ว
อ๋อค่ะ
ที่รักจ๋าพี่มารับเนี่ยไปไหม
ไป
นางเอกขึ้นรถครับ
ไปยังก่อนนี่ยังไงฉันยังโกรธอยู่นะมาทำอย่างนี้ได้ยังไงทุเรศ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 แดดก็ร้อนจะพาฉันไปไหนบอกฉันก่อนบอกฉันก่อนโอ้ยโมโหไม่อยากจะด่าเลยโอ้
ขึ้นไปนั่งรถครับ
ยไอ้หน้าหนังเอวี
หนังหนังอะไรนะ
เอวี
หนังเอวี
โอ้โหเฉียดนิดเดียวเลยโถที่รักจ๋า
น่ากลัวน่ากลัวอุ้ยอุ้ย
ขึ้นรถเถอะจ้าที่รัก
เป็นอะไรครับประตูทับขาค่ะ
เอ๊ะ
เออขาสั้นให้ทับอีกเนี่ย
อย่าบอกปมด้อยน้อง
เออแล้วแล้วเขา
เอา
ย่อๆหน่อยนั่งอ่ะ
คาด belt คาด belt คาด belt คาด belt
คาด belt ด้วยเพื่อความปลอดภัย
ปั๊บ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  ไม่ต้องคาดให้เขาของเขาก็มีเออ
เขามี
ออกสตาร์ทเครื่องวุนวุนวุนเปิดแอร์วุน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 เปิดเพลงให้นางเอกฟังด้วยวุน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 เปิด
เฮ้ยนั่นอะไรเฮ้ยนั่นอะไรเฮ้ยนั่นอะไร จะมามาสองอะไร
เดี๋ยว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 
แอบนอนแล้ว
เดี๋ยวรถสปอร์ตเปิดเพลงอะไรเนี่ย
ก็ชอบฟังชายเมืองสิงห์
ฮะ ได้แล้ว บี เอ็ม สปอร์ตเปิด เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม
ใส่ตัวดีครับไป
นางเอกก็ชอบมั้ง
เหยียบไปร้อยยี่สิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยแปดสิบ
โอ้ยสั่นสั่น
รถเลี้ยวขวา
ไปถูกแล้ว มาคนละทาง
รถเลี้ยวซ้าย เข้าทางตรง ไฟแดงเบรก ที่รักจ๋า
อะไรคะ
เดี๋ยวพี่จะพาไปเที่ยวนะจ๊ะที่รัก
จะไปเที่ยวไหนเหรอคะคุณพี่คะ
พี่จะพาไปเที่ยวห้าง
ห้างอะไร
เดอะมอลล์พาต้าโรบินสันเซ็นทรัล
ไปช้อปปิ้ง
ไปขโมยของแล้วก็กลับ
เก่า
ไฟแดง ไฟแดง
แดงอยู่
ไฟแดง
แยกนี้แดงนาน
เออแยกนี้แดงนานเออที่รักจ๋า น้องอยากได้อะไรน้องอยากกินอะไรบอกพี่
อุ๊ยคือน้องไปห้างอ่ะน้องอยากจะกินเออชาบูสุกี้บาร์บีคอนปิ้งย่างอาจจะเป็นซูชิแล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยคือไอติมทอด
โอ้โห โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไอติม
ไอไอติมไม่เอาอ่ะพี่ไม่ชอบไอติมทอด
อ้าว
แล้วแต่เขา
ไฟเขียว เหยียบไปร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบร้อยแปดสิบ ไฟเขียว เบรกทำไมไฟเขียวไปไป
เลยไปเลย
ไอ้บ้าขับไม่ดูเลยไฟเขียวมันจะไม่ยังไงมันจะมันขับ
อ๋อสองร้อยเก้าสิบอ๋อ สองร้อยแปดสิบอ๋อ รถขึ้นสะพาน ขึ้นสะพาน ขึ้นสะพาน อย่า ไฟแดงเบรก โอ้โหแล้วไฟแดงตรงนี้นานด้วย
จอดนานเลย
โอ้พอนานปั๊บนี่เด็กขายพวงไลเนี่ยโอ้โห
แถวนี้เยอะมากเลย
มันมาแล้วด้วย
เด็กขายพวงมาลัยมา
มาโอ้โห
เฮ้ยพี่พี่โอ้ยพี่ช่วยซื้อพวงมาลัยหน่อยเฮ้ยพี่ไอพี่พี่พี่เช็ดโจกป่ะพี่เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ ไม่รำคาญ
สวัสดีครับ
โอเคพี่เช็ดจกดีกว่านะพี่นะเดี๋ยวผมเช็ดให้เดี๋ยวฉีดน้ำก่อนเลย เช็ดจกให้ฟรีเดี๋ยวพี่ช่วยซื้อพวงมาลัยนะ อ่านี่ผ้าสะอาดเลยพี่ โอเคเรียบร้อยแล้วเช็ดจกเลย
โอ้ยน้อง
ช่วงร้านมหาสนุก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณพี่ขาหน้าร้อนแบบนี้เนี่ยต้องดับร้อนด้วยพัดลมฮาตาริดีไซน์ใหม่นะคะ
ครับ ครับตั้งใจมาดูพัดลมฮาตาริอยู่แล้วครับ
อุ๊ยค่ะ
ดีไซน์สวยและทันสมัยมากๆนะครับอันนี้ชื่อรุ่นอะไรครับ
ค่ะ อันนี้เนี่ยมี สาม รุ่น สาม ขนาดนะคะ จะมีเป็น ที สิบสี่ เอ็ม หนึ่ง ที สิบหก เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ ที สิบแปด เอ็ม หนึ่ง ค่ะ ดีไซน์หรูดูมินิมอล มีให้เลือกถึง หก เฉดสี match กับบ้านได้ทุกห้องเลยค่ะ
อือหือผมขอถามนิดนึงนะครับคือมันแตกต่างจากรุ่นเก่ายังไงครับ
ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะคุณพี่ เราออกแบบหูจับใหม่นะคะ ให้ถือถนัดมือค่ะ จะยกขยับย้ายไปตั้งตรงไหนก็สะดวก จะวางมุมไหนของห้องก็ถูกใจ แถมเย็นทุกไซส์ กว้างแค่ไหนก็ฟินค่ะ
เออดีดีไซน์มาใหม่ฮะ
ค่ะ
เหมาะมือมากๆ
ค่ะ
หูจับดีมาก
ใช่อ่ะอ่ะ อันนั้นจับหูค่ะ
ตลกหยอกเล่นนะครับ
เพราะค่ะ
ถูกใจมากๆผมเอาอย่างละสามตัวเลยครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ หน้าร้อนแบบนี้เนี่ยต้องดับร้อนด้วยพัดลมฮาตาริดีไซน์ใหม่ วางมุมไหนก็ถูกใจแถมเย็นทุกไซส์กว้างแค่ไหนก็ฟินค่ะ
โอ้โหสุดยอดไปส่งด้วยตัวเองนะครับ
อุ๊ยบ้าบอบ้าบอเดี๋ยวให้ลูกน้องไปส่งให้นะคะ
ไปส่งเองเออเดี๋ยวเลี้ยงข้าวสักมื้อนึงนะครับ
อุ๊ยขอสองมือได้ไหมคะ
โอ้โหกินจุนะครับอ้าวเค ไปไหนมาเนี่ย
ก็ไปติวหนังสือสอบมาสิ
โอ้โหหนังสือเป็นตั้งเลยไปติววิชาอะไรมาเนี่ย
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
อืม
โอ้โถจะไปติวภาษาอังกฤษไม่ปรึกษาพี่วะ
ทำไมอ่ะ
พี่นี่เก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
อุ๊ยพูดได้ทุกคำเลยป่ะ
โอ้โหได้ทุกคำ
อืมงั้นคำนี้
อะไร
หมามุ้ย
คำทั้งตัว
เฮ้ย
บ้าเนี่ยหมามุ้ยคุยฝรั่งยังไงวะ
อ้าวก็พี่บอกพี่พูดได้ทุกคำอ่ะหนูก็ถามไปอย่างนั้นแหละ
เอาที่มันแบบ basic basic กับผู้ชายผู้หญิงอะไรเงี้ย
อ่ะงั้นเอาอย่างนี้
อะไร
เด็กผู้หญิง
เด็กผู้หญิงนี่ girl
อุ้ย ผู้หญิงน่ารัก
Pretty girl
อุ้ยผู้หญิงแต่งตัวโป๊
sexy girl
อุ้ยผู้หญิงสวย
ไอ้ beautiful girl
อุ้ยได้ทุกคำเลยนะเนี่ย
ได้หมดอยู่แล้ว
อันนี้ไม่ได้แน่นอน
อะไร
ผู้หญิงหลายใจ
แรดเหลือ girl
แม่ ว่าใคร
ว่าแกนั่นแหละอ่ะ นี่แกนะ ออนแอนออนแอนแรดเหลือ girl
อุ้ยเอามี เอ้ย ยืนดูอะไรอยู่แล้ว
เอาพัดลมไหมคะ
ไม่เอา
ผลิตภัณฑ์สมายสมายเติมความสุขทุกครอบครัว
เฮ้ยพี่พี่โอ้ยพี่ช่วยซื้อพวงมาลัยหน่อยเฮ้ยไอพี่ไอพี่พี่พี่เช็ดโจกป่ะพี่เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ ไม่รำคาญ
เพลินดีครับ
โอเคพี่เช็ดจกดีกว่านะพี่นะเดี๋ยวผมเช็ดให้เดี๋ยวฉีดน้ำก่อนเลย เช็ดจกให้ฟรีเดี๋ยวพี่ช่วยซื้อพวงมาลัยนะ นี่ผ้าสะอาดเลยพี่ โอเคเรียบร้อยนะเช็ดจกเลย
โอ้ยน้อง
น่ากลัว น่ากลัว
น่ากลัวกว่าเอง หันไปทางนู้นดิน้องอ่ะ โอ้ยน้องน้องฉีดกระจกยังไงเช็ดกระจกยังไงอ่ะยังไม่ได้เปิดกระจกเลย
โอ้พี่ผมเช็ดจกหน้าเปิดจกไหนอะพี่บ้าเปล่าอันนี้แล้วกันพี่เพื่อเป็นการชดเชยพี่อุดหนุนมาลายเขาหน่อยเลยพี่ได้อะ
โอ้ยพวงมาลัยขายยังไง
นี่ก็มีพวงเล็กพวงใหญ่พี่
พวงเล็กเท่าไหร่
พวงเล็กพวงเล็กร้อย
แล้วพวงใหญ่แล้วจ๊ะ
พวงใหญ่สองร้อยห้าสิบ
โอ้ยพี่อุดหนุนแล้วกันพี่เอาพวงใหญ่
พวงใหญ่หมดเหลือแต่พวงเล็ก
โอ้ยนี่มันพูดเป๊ะ
พี่อุดหนุนหน่อยดิ
ได้เดี๋ยวปรึกษาแฟนพี่ก่อนที่รักจ๋า
ไม่ต้องหันมาหรอกกลัว
เอาพวงใหญ่แล้วกันนะที่รัก ขอพวงใหญ่จ้า
พวงใหญ่
เฮ้ยไม่เอาดีกว่าโอ้โหพวงมาลัยทำไมเหี่ยวอย่างเงี้ยไม่เอาฉันไม่ซื้อหรอก
เฮ้ยพี่โธ่ผมเดินขายตากแดดนะพี่ผมไม่ได้แช่พวงมาดีนด้วยมันก็มีเหี่ยวเป็นธรรมดาพี่อะไรกันนะกันหนาโถพี่พูดงี้เนี่ยดูถูกคนขายของบ้าปะบ้าปะบ้าไอ้ทิ้งไปทำไมล่ะพวงมาลัย บ้าเปล่าพี่ซื้อหน่อยดิ
โอ้ที่รักจ๋า
อย่าขยันหัน
เอาเอายังไงดีไม่ซื้อ
พี่ตกลงไม่ซื้อใช่ปะ
อย่าไปซื้อ
ใช่
โอเคได้เลย เด็กขายพวงมาลัยหยิบฝามาจากกระเป๋า
เป็นเรื่องแล้ว
ขูดไปที่ข้างรถ
อย่าอยู่เลยรีบไปเลย
พี่เด็กที่นี่มันอันธพาลอย่าอยู่เลยพี่
โอ้ ย
ของเขา
พูด
เสียงเสียงผู้หญิงเสียงผู้หญิง
รถที่ร้านไปหมดโมโห
คุณพี่คุณพี่ไม่ได้แล้วอย่าอยู่เลยเรารีบไปดีกว่าเราฝาเบียร์มาขูดรถเราไปดีกว่าออกรถเลย
ไปโอ้เหยียบร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบร้อยแปดสิบ
ไอเด็กพวงอะไรวิ่งตามมาเด็กวิ่งตาม
เด็กพวงมาลัยอยากขายของวิ่งตามวิ่งตามเลย วิ่งตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ช่วยซื้อหน่อยดิ
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเบรก
เด็ก
วิ่งสองร้อยสี่สิบตามทันอีกเหรอ
ผมใส่สเก็ตรถแล้วเบรกพี่
ว้า
ไปต่อ
โอเคไว้เจอแยกหน้าพี่
ทางลูกหลัง ทางดี ทางลูกหลัง ทางดี
เอาไหมครับ
อย่า รอภาคเลยดิ
ระวังจับพวงมาลัยจับพวงมาลัยไม่ได้ดีพี่
ทางดีแล้วถึงห้างเบรก
เดี๋ยวก่อนคุณพี่ทำไมห้างทางลูกรังเยอะจังเลยอ่ะ
โอ้ยห้างเพิ่งสร้างจ้าที่รัก
ห้างอะไรเนี่ยเพิ่งสร้าง
ห้าง
เปิดประตูลงรถ
ลงรถปึ๊บปึ๊บนางเอกลงไป นางเอกปิดประตูก่อนปิดประตู เรียบร้อยอ่ะพระเอกปิดประตู
ไม่แน่น
ไม่แน่นไม่แน่นครับ
ไม่แน่นครับ
อืม
ยังไม่แน่นครับ ตลกตีช็อต เอาเอาไม่ไหวแล้วครับไปเลยไป
ตุ๋ม
ภาพยนตร์อวสาน
ครับผมโอ้ยขอบคุณน้องๆมากๆเลยดีเล่นกันดีมากเลย
เดี๋ยว
จุ๊บจิ๊บด้วยจุ๊บจิ๊บอ่ะ
คราวหน้าคราวหน้าเราลงลงชุดใหญ่เลยเดี๋ยวเราจะเล่นในนี่เลย
มา เลิกจบแล้ว
เฮียเฮียเดี๋ยวคราวหน้ามาดูใหม่เดี๋ยวเราลงชุดเล่น
คราวหน้าเลย
จินซีฮ่องเต้เลยโอ้โห เล่นจินซีฮ่องเต้เลยลงชุดใหญ่เลยครับวันนี้เราจะลงแล้วจินซีฮ่องเต้แต่เราเล่นไม่ได้จริงๆเลย
เพราะอะไรครับ
หนวดจินซีหายไปเส้นหนึ่ง
คุณก็จีนใช่ไหม
จีนฮะ
อย่างอย่างไงผลไม้แอปเปิ้ล
โอ้โหอะไรอ่ะ
ผักผัก
ฮะผักผักเหรออ๋อผักผักกระถิน
อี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 สออีอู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 
อะไร
อูอูอูสออู ตุงติงตุงติงตุงติงดูดิ่งดูดิ่งดูดิ่งตุงติงตุงเข็ม
อะไร โอ้
ติวเต้าติวเต้าเต้าเต้าดีเดาดีเดา
อะไร
ดีเดาดิวเดาตะเค ตาดีเดาดีแควกแควกตาดีเดาดีแควกแควก
อะไรอ่ะ
อันนี้ครับ
เอามาทำไมอ่ะ
กลางดงควันปืน
แต่ละแต่แต่ละ
ที่เฝ้ายืนสู้เราร้าย
แต่ละแต่แต่ละ
ปกติ ได้รับจดหมายเนี่ยเห็นไหมลูกกระสุนเต็มไปหมดมันยังสดจดหมายได้ อยากรู้ว่าห้อยพระอะไรวะ
น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มผลิตจากปลาทะเลสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู
ขาประจำร้านร่าเริงคาเฟ่ของเราเลยนะครับเนี่ย
เสีย
ขาประจำนี่ก็ขำประจาสิ
ขำประจาก็ขาประจำอยู่นี่แหละฮะ
เสียส่วนปัทมสูตร
โอ้โห
โอ้ ทำไมนามสกุลเป็นงั้นอ่ะ
อ้าวเขาเป็นลูกนะ
ลูกใคร
ลูกชายเหรอฮะ
ลูกจ้างเขา
ลูกจ้างพ่ออีทเหรอ
ใช่คอยขับรถไปนู่นไปนี่
วิ่งคู่เดิมเลยสลับกันแต่โต๊ะเท่านั้น
ยอดเลย
ง่ายนะ แสดงว่ามาไม่ทันโต๊ะนี้สิก็เลยย้ายไปนั่งโต๊ะนู้น
ครับครับ
นะครับ
ของเรานี่ร้านเรามีแค่สองโต๊ะคู่แข่งกับจกโต๊ะเดียวใช่ไหม นี่ฮะเรืองล่าสองโต๊ะ
โต๊ะแขกน้อยนิดนึงแต่ว่าผมเคยไปอีกที่หนึ่งแขกเยอะมาก
เฮ้ยแขกเยอะขนาดไหน
แขกเยอะนู่นที่พาหุรัตน์
เฮ้ย นั่นมันแขกส่ง
แขกเดิน
โอ้ย
ผ้า
เออที่นี่ไม่มีขายผ้าอะไรแขกน้อย
เยอะอยู่แล้ว
คนละแขก
เออ มานั่งที่นี่นะฮะอยากจะดื่มอะไรอยากจะทานอะไรก็เต็มที่ได้เลยนะฮะเครื่องดื่มหมดสั่งเครื่องดื่มไป
ครับ
อ่า
อาหารหมดสั่งอาหารไป
อ่า
น้ำแข็งหมดสั่งน้ำแข็งไป
อ่า
แต่ถ้าตังหมดกลับบ้านไป
แล้วถ้า
ไม่เป็นไรตังไม่มีที่นี่เรามีติดได้
โอ้มีเครดิตติดได้หนึ่งเดือน
ติดข้างฝาครับ เอาละผมว่าเราเกิดเป็นคนไทยเนี่ยนะเห็นไหมแค่นี้ก็สนุกสนานแล้ว
ครับ
เกิดเป็นคนไทยผมว่าโชคดีที่สุดที่อยู่ในประเทศไทย
มีความสุขมาก
ยังไง
เพราะประเทศไทยเนี่ยมีเทศกาลให้เรามีความสุขตลอดทั้งปี
อืม
เริ่มจากตั้งแต่วันที่หนึ่งเลย
ทำไมอ่ะ
วันปีใหม่เป็นไงเลี้ยงสังสรรค์กัน
ใช่
เห็นไหมแต่พูดก็พูดนะทุกเทศกาลเนี่ยจะมีเพลงร้องเล่นให้ทุกเทศกาลเลย
อ๋อ เฮ้ยจริงเปล่า
จริงเหรอคุณคุณไอ้บุญทอง
จริงนี่ครับคุณชูเกียรตินี่ ปีใหม่มีเพลงร้องไหม
อ่ามี
สวัสดีปีใหม่แล้วขอจงใส่แนวและสแววแดว
มีเหรอเพลงนี้
อันนี้ปีใหม่แมวแมวด้วย
อ๋อปีใหม่แมวด้วย
แมวด้วยสแววแดว
อ๋อทแววแดว
เห็นไหมพอเลยปีใหม่มานี่เสียส่วนชอบแล้ว
เป็นอะไรฮะ
พอเลยปีใหม่มาเข้าอะไรเทศกาลอะไรวาเลนไทน์
วาเลนไทน์มีเพลงไหม
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไท
โอ้แต่แล้ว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 
น์ ของขวัญจากใจฉันมอบให้เธอฮะ
อ่า
เพราะมาก
พอเลยวาเลนไทน์ไปเทศกาลอะไร
เอ้าวาเลนไทน์ก็เลยไป
ก็ไปนี่ไงเมษา
เมษาฮาวายสงกรานต์
สงกรานต์
เออ
สงกรานต์งานวันตรุษนะพวกเราชาวพุทธร่วมกันทำบุญนะก็มีเพลงร้องเล่นให้เราได้ทำบุญพอแล้วพอแล้วมีร้องเพลงให้เราทำบุญกันด้วย
ใช่ฮะ
เออ
เลยสงกรานต์ไปอะไร
ลอยกระทง
อ่ะวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
อ่า
นี่
ลอยลอยกระทง
อ่า
ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วเก็บตังค์ในกระทง
ลอยกระทง
เห็นไหม
มีทุกเทศกาล
เห็นไหมทุกเทศกาลมีเพลงแต่มีอยู่เทศกาลหนึ่งที่ไม่มีเพลง
อะไร
เทศกาลอะไรพี่
เทศกาลตรุษจีนเห็นไหมที่อย่างที่ผมบอก
เออ
มีไหมไม่มี
ตรุษจีนเอ้ยใครคนจีนมั้งเนี่ยในนี้มีคนจีนไหมครับ
ไม่มี นี่นี่คนจีนครับเสียนี่คนจีน
มีไหมครับ มีครับ เฮ้ย
คุณคนจีนเหรอ
ครับอย่างพ่อเรียกอะไรครับ
พ่อเล็กเตี่ย
แม่
อาม่า
พี่สาว
อาเจ๊ โอ้โห
ถูกแล้ว
น้องสาว
อามวย
พี่เขย
ไอ้ทิศ
พี่เขยทำไมเรียกไอ้ทิศ
เอามันบวชเพิ่มศึก
พี่เขย
ไอ้ทิศ
ปู่
กง
ปู่ของปู่
ซุปเปอร์กง
ทำไมอีซุปเปอร์กง
อ้าวก็ปู่ปู่ปู่ของปู่ไง
วันนี้ก็จีนเหมือนกันเหรอฮะ คุณก็จีนใช่ไหม
จีนฮะ
อย่างอย่างไอ้ผลไม้แอปเปิ้ล
อะไรเนี่ย
ผักผัก
ฮะ
ผัก
ผักเหรออ๋อผักผักกระถิน อ่ะผักบุ้ง
ผักหลงเหลง
บุ้งหลงเหลง
ผม
คิดยังไงวะ
ไม่น่าใช่
หลงเหลงแล้ว
จีนแน่แต่ว่าคุณนะผมถามนะนะเฮียเฮียเฮียเพชรใช่ไหมฮะ
ครับผม
แฟนคุณจริงป่ะครับ
แฟนจริงฮะ
ไหนหอมแก้มให้ดูดิ
ไม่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 ไอ้พอบอกหอมแก้มไอ้นี่พอจ้องเลยไอ้นั่น
เขินเนี่ยคนเยอะเขินใช่ไหมนี่แฟนคุณป่ะครับ แฟนคุณป่ะครับ
ใช่ครับผม
หอมแก้มอยู่
อะไร
โอเคโอเค
มีสบตากัน
เมื่อกี้พี่ตีบอกว่าเทศกาลทุกเทศกาลมีเพลงหมด
แต่ตรุษจีนไม่มี
ไม่มีเพลงแล้วจะทำยังไงพี่
พี่เด๋อแต่งให้ร้องแล้ว
อาจารย์เด๋อดอกสะเดาวแต่งแล้ว
ใช่
มันมีเพลงจีนด้วย
มีครับฟังนะ
ครับ
ตรุษจีนแล้วละนี่โชคดีแล้วละนั่นละก็เชิญทุกท่านไหว้เจ้าโชคดีแล้วเราโชคดีแล้วเรามารับอังเปาเราทุกคน
ฮ่า
สิ้นนี้หัวชายตัวทังแล้วก็ให้ทุกทั้งเฮงลงขอให้ฐานะสูงส่งแล้วก็ให้ท่านจงสุขี อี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 สออีอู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 
อะไร
อูอูอูสออู ตุงติงตุงติงตุงติงดูดิ่งดูดิ่งดูดิ่งตุงติงตุงขิม ติวเต้าติวเต้าเต้าเต้าดีเดาดีเดาดีเดาดิวเดาตะเค ตาดีเดาแควกแควกตาดีเดาดีแควกแควก
อะไรอ่ะ
อันนี้ครับ
เอามาทำไมอ่ะดูเก่งไหนดิ ทำไมทำไมดูหน่อยก็ได้โคมมัน
ทำไมไม่ให้ดู
เปลี่ยนไม่ได้ใส่มาเว้ย
เอาอะไร
เฮ้ยอะไร
สาดทองสาว
ไปเลย
เสียเสียอังเปา ตายแล้วเป้าไม่โกรธครับ
เพราะว่าคนหัวโตฉลาดนะ
ชอบ เออชอบจริงเลยแฟนลูกทุ่งเลย
อ้าว